ผมก็ยังติดอยู่ในใจอยู่เสมอว่า อยากได้พระองค์นี้
อืมครับ
เพราะว่า เป็นพระอีกหมวดพิมพ์หนึ่งเนี่ยที่พบเจอได้น้อยมาก
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กับรายการรู้ให้ชัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการรู้ให้ชัดเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมนะครับ
ครับ
พระเครื่องหลวงปู่ศุข นับวันก็ยิ่งหายากมาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาก่อนที่จะสะสมกันนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ผมนายที
ครับผมพจน์เก้าเทวาครับ
โพสต์ได้ข่าวแล้ว โพสต์ได้พระมาใหม่
ใช่ใช่ครับพี่
ใช่ป่ะครับ
เป็นพระหายากเลย
เป็นพิมพ์หายากเลย
ใช่ครับผม
เขาเรียกพิมพ์อะไรครับ
เป็นพิมพ์ประภามณฑลรัศมีนะฮะแบบมียันหลัง
ครับ ครับผม
นะฮะก็คือยันตัวอุ
ครับผม
คือเท้าความก่อนพระองค์นี้จริงๆแล้วสมัยตอน ที่ผมเห็นครั้งแรกเลย
ครับ
นะฮะ ในงานประกวดพระ
อืมครับผม
นะฮะก็คือรุ่นน้องผมเนี่ยนั่งรับพระอยู่
ครับ
แล้วบังเอิญว่ามีพระองค์นี้เนี่ยส่งเข้ามาในงานประกวด
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็รุ่นน้องเนี่ยได้ยื่นมาให้ผมดู
ครับผม
นะครับถามว่าพี่พระแบบนี้มีหรือเปล่า
ครับ
ผมก็เลยบอกว่ารับเข้ามาได้เลยพระเขาแท้
ครับ ครับผม
นะฮะเห็นตั้งแต่งานประกวดครั้งนั้นเนี่ย
ครับ
แล้วก็พระองค์นี้เนี่ยหายไปเลย
ครับ
ผมก็ยังติดอยู่ในใจอยู่เสมอว่า อยากได้พระองค์นี้
อืมครับ
เพราะว่า เป็นพระอีกหมวดพิมพ์หนึ่งเนี่ยที่พบเจอได้น้อยมากแล้วก็ผมเห็นเนี่ย
ครับ
ก็คือองค์นี้เนี่ย
อืม
เป็นองค์แรกเลยตั้งแต่ผมเล่นพระมาเนี่ย
ครับผม
นะฮะแต่ก็พอวันหนึ่งเนี่ย ก็มีคนเนี่ยเอาพระองค์นี้เนี่ยมาโพสต์ไว้
ครับ
ผมก็โทรไปสอบถามขอเช่าเขา
อืม
แล้วบังเอิญว่าเขาก็แบ่งให้เช่าบูชามา ก็คือพระองค์เดียวกันเลย
อืม อืม
เนี่ยที่มาของพระองค์นี้
ครับพิเศษยังไงครับ
คือพระเนี่ยปกติเนี่ยพิมพ์ประภามณฑล
ครับ
รัศมีเนี่ยในหมวดเนื้อชินตะกั่ว
ครับ ครับ
นะครับนี่เราพูดถึงในหมวดเนื้อชินตะกั่วนะฮะปกติเนี่ยจะเป็นเทแบบหน้าเดียว
ครับผม ครับผม
นะก็คือเทแบบเป็นแผง
ครับ
นะฮะการสร้างก็คือเทแบบเป็นแผงแต่ว่า
ครับ
ด้วยที่ว่าเทคนิคทางช่างของพระในพิมพ์นี้เนี่ยนะฮะเขาเอาบล็อกหน้าเนี่ยของประภามณฑล
ครับ
รัศมีในเนื้อชินตะกั่วเนี่ยเอามานะครับแล้วก็แกะแม่พิมพ์ด้านหลังเป็นยันตัวอุ
ครับ ครับ อื
ซึ่งเป็นยันนะฮะเป็นยันที่หลวงปู่ศุขท่านใช้อยู่สม่ำเสมอ
ครับผม
นะฮะก็คือมีตัวอุนะฮะแล้วก็มีตัวเทาะมีอะไรพวกนี้
ครับ
นะฮะก็เอามาใส่ประกบแม่พิมพ์ด้านหลัง
เหมือนทำใช้เองปะเนี่ย
คือไม่ได้ว่าทำใช้เองหรอกฮะตามความเข้าใจ
ไม่ค่อย ไม่เหมือนกับเชิงช่างอ่ะ
คือช่างเขาแกะแม่พิมพ์เพื่อว่าให้มีข้อแตกต่าง
พวกช่าง
นะฮะหลังจากว่าเทแม่พิมพ์ในชุดพิมพ์รัศมีที่เป็นแบบหน้าเดียวแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็ แกะแม่พิมพ์บล็อกหลังมานะฮะมาใส่ยันตัวอุ
ครับผม
ซึ่งทำให้เนี่ย มีพระที่หลากหลายขึ้น โดยที่แบบไม่ซ้ำกับแบบเดิม
อ่า
นะฮะผมถึงบอกว่า เทคนิคทางช่างของวัดหลวงปู่ศุขเนี่ยเป็นอะไรที่น่าค้นหา
ครับ ครับ
น่าศึกษานะครับมีการสร้างหลากหลาย
อ่า
นะฮะโดยที่ว่าช่างเนี่ยตามประวัติแล้วเนี่ยช่างที่แกะแม่พิมพ์ในหมวดพิมพ์ต่างๆเนี่ย
ครับ
มีเกิน20คน
ครับ
นะฮะตามประวัติของหมอสำนวนท่านเนี่ยปี 2500เนี่ยท่านได้บันทึกไว้15คน
ครับ ครับ ครับ
แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีได้มากกว่านี้นะฮะคุณหมอสำนวนไม่อาจจะบันทึกต่อไปได้นึกว่าหาข้อมูลไม่เจอ
ครับผม ครับผม
นะครับ
เราเริ่มมาจากดูด้านหน้าก่อน
ครับก็คือ
นะครับ
หลักพิจารณาเนี่ยก็เหมือนกับ พิมพ์ประภามณฑลเนื้อชินตะกั่วที่เราทำคลิปกันไปหรือพิมพ์ประภามณฑลเนื้อโลหะผสมที่เราเคยทำคลิปกันไปพิมพ์เนื้อชินตะ
ครับ ครับ
พิมพ์รัศมี
ครับผม
พิจารณาเหมือนกันเลยแม่พิมพ์ตัวเดียวกัน
ครับก็คือหนึ่งก็คือดู
ลักษณะเขาหน้าเห็นไหมฮะผมเคยอธิบายในคลิปของประภามณฑลโลหะผสมเห็นไหมฮะปลายพระเกศเนี่ยจะเอียงเห็นไหมฮะจะเอียงเห็นไหมฮะ
หน้า เขาหน้าครับ ครับ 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 จุดนี้นะครับ
ใช่ฮะปลายเกศจะเอียงนะครับลักษณะเขาหน้าเนี่ยเป็นผลมะตูม
ครับ ครับ ครับผม
นะฮะ วงแขนพระเห็นไหมฮะถ้าพี่จอมตัดดูดีๆก็คือวงแขนเดียวกันเลย
วงแขน ตัด อีกส่วนหนึ่งครับเป็นวงเดียวกัน
เหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ
ครับครับผม
แบบเดียวกันเลยลักษณะการลาดของวงแขนลาดลงมานะฮะคือ
ครับผม
เป็นหมวดประภามณฑลพิมพ์นิยม
ครับผม
นะฮะจะสังเกตถัดมาก็คือการวางขาพี่จอมเห็นไหมฮะ
ครับผม
เห็นไหมฮะแบบรูปแบบการวางขาคือแบบเดียวกัน
ครับ ที่เราเคยพูดไว้ครับ
ที่เราเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้นเห็นไหมฮะแล้วก็ประทับฐานบัวคว่ำบัวหงายแบบกลีบบัว
นะครับ ไป ครับ
นะฮะกลีบบัวก็คือเป็นกลีบบัวใบใหญ่ก็คือนิยม
ครับ ครับผม
นะฮะ คือในตรงปลายฐานเนี่ยในหมวดรัศมีเนี่ยปลายฐานเนี่ยจะมีหลายบัว
ครับ ครับ
บางทีเป็นกลีบบัวเล็ก
ครับ
นะฮะบางทีเป็นบัวขีด
ครับ
นะฮะบางทีเป็นบัวตาราง
ครับ
นะครับไอ้พวกเหล่านี้เนี่ย มันจะอยู่ในกลุ่มรัศมีแต่ว่าที่นิยมสุดก็คือบัวลักษณะเป็นกลีบบัวใหญ่
ครับ อืมครับผม
นะครับ
ตอนนี้มาดูด้านหลังก่อน
ครับ
ครับ ด้านหลังมีความพิเศษยังไงครับ
ด้านหลังที่พี่จอมเห็นไหมฮะช่างเขาจะแกะเป็นตัวอุลง
ครับ
นะฮะตัวอุลง
ครับผม
อุลงก็คือถ้าเราไปจำแนกตัวอุเนี่ยก็คือในหมวดประภามณฑล
ครับ ครับ
โลหะผสมเห็นไหมฮะที่เราทำแยกออกมาให้คุณผู้ชมทางบ้านดูเนี่ยตัวอุ
ครับ ครับผม
ที่จานลายมือจานอยู่หลังพิมพ์สี่เหลี่ยมเนื้อโลหะผสม
ครับ ครับ ครับผม
ก็คืออุตัวนี้
ครับ
เห็นไหมฮะรอบๆยันอุเห็นไหมฮะจะเห็นร่องรอยการหล่อเดือด
อืม ครับ ครับ
เห็นไหมฮะ มีร่องรอยให้เราเห็นเลย
ครับ
นะฮะตรงนี้คือข้อบ่งชี้
ครับ
นะครับของ พระแท้
ครับผม
นะเห็นไหมฮะมีลายร่องรอยการหล่อ
ครับ
รอบๆยันเนี่ยจะมีรอยเดือด
ครับ
เห็นไหมฮะ
ครับผม
ส่วนหมวดนี้เนี่ยที่เจอเนี่ยองค์นี้เองเนี่ยที่ผมครอบครองอยู่เนี่ยก็คือเป็นตะกั่วผสมเงิน
ครับ ครับ
เป็นตะกั่วแข็ง
อืม
องค์นี้เป็นตะกั่วแข็งนะครับ
ครับ อ่า
ถ้าดูด้านข้างเนี่ยจะเห็นร่องรอยการประกบแม่พิมพ์
ตอนนี้เรามาดูด้านข้างที่เราบอกว่าเป็นลักษณะของการประกบแม่พิมพ์นะครับ
ครับ
ครับ
เห็นไหมฮะมันจะมีรอยประกบแม่พิมพ์อยู่ด้านข้างเนื่องจากว่าตะกั่วเนี่ย มันเป็นตะกั่วแข็งช่างเองเนี่ยเขาจะมีการตกแต่ง
ครับ
บริเวณด้านข้างนะฮะด้านข้างตรงนี้อาจฝั่งนี้อาจจะมองเห็นลางๆนะฮะแต่ถ้ามองด้านบนเนี่ยจะเห็นชัด
ครับ ครับผม
บริเวณหัวพระด้านบน ในมุมด้านข้างจะเห็นชัดเจนเลย
อ่า ดูอีกข้างอีกด้านหนึ่ง
ครับ
ดูด้าน
หมวดนี้ต้องบอกว่าพบเจอน้อยเห็นไหมฮะองค์นี้ข้างบนนี่จะเห็นชัดนะฮะจะเห็นร่องรอยเลย
ครับผม
ของการประกบแม่พิมพ์บล็อกเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย
ครับ ครับ
ตรงส่วนนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยแม่พิมพ์เป็นส่วนของด้านหน้า
ครับ ครับผม
เนี่ยตรงนี้จะเป็นแม่พิมพ์ของส่วนด้านหลัง
ครับผม
นะฮะตรงนี้เนี่ยแม่พิมพ์บล็อกหลังอยู่ตรงนี้เนี่ยที่ผมใช้
ครับ
ลูกศรลากอยู่เนี่ยฮะ
ครับผม
นะครับ
ครับผม
ยังมีการประกบแม่พิมพ์นะฮะยังในพิมพ์วัดหัวหาดองค์ที่พี่จ๋อมครอบครองอยู่
ครับเดี๋ยววันหลังเราเอา มานำเสนอกัน
ครับ
นะครับ
นะฮะองค์พี่จ๋อมเองเนี่ย ก็เป็นพระอีกหมวดพิมพ์หนึ่ง
ครับ
ที่ผมผ่านมือนะฮะ
ครับ
เป็นองค์ที่สอง
ครับผม
ต้องบอกว่าอีกหมวดพิมพ์ที่พี่จ๋อมครอบครองอยู่ประกบแม่พิมพ์เหมือนกันแต่ว่าหมวดพิมพ์นั้นนะพบเจอน้อยเหมือนกัน
ครับ อืม
นะฮะอันนั้นก็หายากเหมือนกัน
ครับผม
นะครับเดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยเรานำพระที่หายากในหมวดต่างๆเนี่ยมาแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านเผื่อไปพบเจอ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะจะไปมองว่าเอ๊ะในหนังสือไม่มี
ครับ
นะฮะเนื่องจากว่าณเวลาตอนที่ผมทำหนังสือหรือหลายๆเล่มไม่มีเนี่ยเขาอาจจะไม่มีพระเหล่านี้เนี่ยมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมทางบ้านฟัง
ครับ แต่
หรือมาถ่ายทอดผ่านทางในหนังสือ
ครับแต่พิมพ์นี้ ยังไงก็บรรจุอยู่ใน ที่พจน์กำลังจะทำเล่ม2แน่นอน
ใช่ใช่ครับผมก็คือเอามาก็มาถ่ายในหนังสือเล่ม2ด้วย
ครับผม
นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยต้องไปหาอ่านในเล่ม2
เพื่อ ครับ
เร็วๆนี้เนาะ
ครับ
อีกสักพักนึง
ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าการทำหนังสือในเล่ม 2เนี่ยหมวดพิมพ์พระที่ไม่เคยพบเจอในหนังสือเนี่ยผมพยายามจะรวบรวมที่เป็นพิมพ์มาตรฐานจริงๆ
<laughs> ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ที่ทันหลวงปู่ศุขจริงๆ
ครับผม
นะฮะเอามาถ่ายทอดลงในหนังสือ
ครับแล้วมันต้องหาเรื่องของ
อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็หาข้อมูล
หาข้อมูลหาข้อเท็จจริงให้มีความชัดเจน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับโอเคครับ
เผื่อคุณผู้ชมทางบ้านไปพบเจอนะฮะจะได้จำลักษณะพิมพ์ทรงไว้ว่ามีลักษณะพิมพ์ทรงที่เป็นหล่อประกบก็มีเป็นหลังมียัน
ครับ ครับ พิมพ์แบบนี้ พิมพ์แบบนี้มีนะ
ครับหรือคุณผู้ชมทางบ้านมีพระตามในรูปที่เรานำมาบรรยายทำคลิปวันนี้
ครับแต่ ครับ ครับ ครับ
ผมยินดีรับเช่าเลย
ครับผม
นะครับอยากได้เพิ่มมาก
ครับผม
นะฮะเอามาปล่อยเช่าที่ร้านก็ได้หรือว่าผ่านทางรายการก็ได้
ได้ครับ
นะครับ
โอเคครับท้ายคลิปก็ไม่มีอะไรเนาะ
ครับท้ายคลิปนี้ก็
เอามา
ขอขอบพระคุณนะครับแฟนๆรายการนะครับที่ติดตามผลงานทางรายการเรานะฮะ
ครับ ครับแล้วก็ขอบคุณ พี่น้องที่แบ่ง
ใช่ครับ
พระองค์นี้มาให้
ถ้าไม่มี พี่คนนั้นแบ่งมาให้ผมนะฮะก็ไม่มีพระองค์นี้ออกมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็น
ครับ
นะฮะต้องกราบขอบพระคุณด้วย
ครับผม ครับครับผมโอเคครับวันนี้เราสองคนก็ขออนุญาตลาไปก่อนเนาะ
นะฮะ ครับ ครับ
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ